ค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ คลิปนี้แอดจะขะมาลงคลิปสามหน่วยมัดรวมของหวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องนะคะ จะถือโอกาสแจ้งผลของวันที่ 23 มื้อวานนำทีเดียวเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะว่ามื้อวานฝนตกฟ้าฮ้องเนาะค่ะ ไฟดับนำ แอดก็เลยบ่ได้เข้ามาแจ้งผลหลังหวยออกเนาะค่ะ นะคะ มื้อวานนี้ของแอดวางเด่นอยู่ที่ 7 กับ 8 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ค่ะ ไปยืมดูผลของน้องตาเนาะค่ะ 7 กับ 8 กับเข้าที่ 79 เด่น 7 กับเข้าอยู่ที่ 79 อยู่ค่ะพี่น้อง ก็คือ 7 กับผ่านนะคะ 79 กับ 48 นะคะ เด่นมาครบนะคะ แล้วก็ไปออกรอบ VIP เนาะพี่น้องเนาะค่ะ รอบ VIP ก็คือ 057 นะคะ 057 แต่ว่าของแอดเข้าอยู่ที่ 75 เป็นตัวกลับเนาะค่ะพี่น้องเนาะนะคะ 85 แต่อันของเพิ่นมันออก 48 เนาะค่ะ ของปกติ ของรอบปกตินะคะ หลุดก็คือหลุดเนาะพี่น้อง ไปเข้ารอบ VIP นะคะ บนของ VIP คือ 7557 เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะ เมื่อวานแอดมั่นหลักร้อยอยู่ที่ 0 นะคะ 057 ค่ะ ถ้าเป็น 75 เอาตัวนี้เนาะพี่น้อง เอาหลุดก็คือหลุดเนาะค่ะ ไปต่อยาวๆ เลยค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะ มื้อนี้ก็จะไปตามต่อของหวยคนร้อยเอ็ดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ นะคะ ของหวยคนร้อยเอ็ด สามหน่วยมัดรวมเนาะค่ะพี่น้อง นะคะ นะคะ สามหน่วยมัดรวมเนาะค่ะ ค่ะ มื้อนี้แอดจะวางเด่นเน้นอยู่ที่ 0 ค่ะพี่น้องค่ะ ตัวแรกเอาเป็น 0 เนาะค่ะ นะคะ เอาเป็น 0 ค่ะ 0 กับ 1 ค่ะพี่น้อง 0 กับ 1 เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ มื้อวานนี้เข้ารอบ VIP เนาะค่ะ มื้อนี้แอดเด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 เนาะค่ะ นะคะ แอดเด่นอยู่ที่ 0 กับ 1 เด้อค่ะ จับคู่เนาะค่ะพี่น้อง 03 ค่ะ ตัวแรกเนาะค่ะ 03 แอดเขียนขีดข้องผิดเนาะค่ะ ต้องกราบขออภัย เห็นอยู่ดอกเนาะค่ะเนาะ 03 04 แอดพยายามจะเขียนให้ตัวใหญ่ๆ อยู่ค่ะพี่น้อง นะคะ 04 05 เนาะค่ะพี่น้อง นะคะ 03 04 05 ค่ะพี่น้อง 13ค่ะ 14 15ค่ะพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์ให้แอดนำแหน่เด้อค่ะ ค่ะ ฝากกดติดตามเนาะค่ะ เพื่อจะได้ขึ้นนะคะลงแอดมีตัวเลขดีๆ แนวทางดีๆก็จะมาลง พี่น้องก็จะได้เห็นนะคะ จะได้ขึ้นการแจ้งเตือนเนาะค่ะเนาะค่ะ เม็ดเดียวค่ะ แอดจะว่างไปอยู่ที่นะคะ แอดจะว่างไปอยู่ที่ 501นะคะ ห้าหลักร้อยของหวยคนละเฮ็ดเอาเป็นห้านะคะมื้อนี้เลือกห้า 501ค่ะพี่น้องนะคะ แอดว่างไปอยู่ที่501เด้อค่ะนะคะกะผู้ใดเข้ามาเบิ่งกะกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเด้อค่ะพี่น้องนะคะกะสิ่งใดบ่ดีบ่งามหรือบ่ถูกบ่ควรกะน้อมรับคำติชมเนาะค่ะเนาะกะบอกเตือนนำแน่เนาะค่ะเพราะว่าเรามือใหม่เนาะพี่น้องเนาะกะผู้ใดเข้ามาแล้วก็ให้ได้โชคได้ลาภเด้อค่ะเด้อ กะปรารถนาสิ่งใดก็ให้สมความมุ่งมา่ปรารถนาเนาะค่ะนะคะมื้อนี้มีลาวพัฒนาแอดลงแล้วเด้อค่ะ เขาไปเบิ่งย้อนหลังได้นะคะพี่น้องลาวพัฒนาของแอดเข้าสามมื้อติดแล้วลุ้นขอให้เข้ามื้อนี้จะเป็นมื้อที่สี่เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ไปลุ้นนำกันเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ